แต่มันแห้งข้างเดียวมันบ่แซ่บไหม
เข้านำกันคือเก่าครับผม บ่มีคลิปลงก็นี่แหละครับผม เข้านี่แหละ
ห้าอ้วน
แซ่บ
บักห้าอ้วนโทรมาหาข่อยไปเบิ่งน้ำอีกโอ้บักห่านี่
ๆคือมัวฮะ
เพราะว่าเมื่อกี้เหรอ
อืม ไปดูแล้ว
อืม
มันบอกว่าสายยางหลุด มันบ่หลุด มันหลุดแล้วโทรศัพท์มันไม่ reset เนาะ
อ๋อ
อืม เขาฮ้อน มาแม่สิ
เออ
ลีลาจังมึง ของแซ่บเบิดก่อนเนี่ย
อืม
มากับบ่มีดอก
อืม เขากินข้าวคืนนี้เขาเหลียวเบิ่งแต่เขามันสิสองล้ออยู่
ไปเห็นหมาดำขึ้นฮอดบักรอดเลยข้อยเอิ้นใส่ ว่าสิขอเขาอยู่บ่เอามาเลี้ยงดอกบาปเจ้าของ บ่ได้เบิ่ง บ่มีเวลาเบิ่งแต่ว่าใจมักอยู่ ได้บ่เอามาเป็นภาระ ตัวใหญ่แล้วหมามันงามหุ่นมันงามหมาคอก
บ่อยู่แล้วมันใหญ่นะ
อืมหมาคอกนี่หุ่นมันงาม
มันออกมาแต่น้อยๆมันคืออยู่
นี่มันแลนพื้นหาแม่มันเลย
อืม อืมครับนะครับผม กินสี่คนคือเก่าแล้วครับผม อ้ายมาสี่คนครับผม
มีข้าวเหนียวอีกคักเนาะ กับแจ่วปลาแดกบองเนาะจ้ำทอดหมูเนาะ
คำเดียว เรื่องนี้เป็น
มีอันใดก็กินนั่นแหละพี่เขาบ่ยากหรอกข้อย แมงวันก็หลายหลาย
อืมสิ
อิหยัง
บ่บ่เดี๋ยวผมใส่ปากเลย
เอากินแหน่กินโชว์กล้องซั่นแหน่นะเอามือเด็ดอีก งำเลยนะเพื่อน กล้องเพื่อนกำลังถ่ายวิดีโออยู่
แตกล้านวิวเลย
เดี๋ยวแตกดับเลยเมื่อกี้เนี่ย
ให้
บ่ใจกับไปยากเลย
ให้ก่อนลิงไงเขาอยู่ทั้งหัวผู้เฒ่าแหละ
ล้านวิวแล้วเฮา เราบ่เคยเห็น อืมอะไรนี้คือเก่งแท้ก็สิว่าเนาะ
กับไปบ่ทันนะ เดี๋ยวแตกดับเลยเมื่อกี้เนี่ย กำลังง่วงกับไปมา
อืมครับ
อืมแต่งงานครับ สีแดดเดียวครับผม ตำบักหุ่งโอ้ยเบิดเมืองกัน เข้ากัน
อืม เอาคงเบิดแล้วเด้ สองหน่วย มาฝากไว้ซ้ำเนี่ย
ทั่วเขาดกขนาดโน้
โอ้ยดกกระยาเพิ่นฮะ
โอ้ยยากของเขากำลังปลูก
ของเพิ่น
โอ้ของเขา ทั้งหมกเขือทั้งหมก
มันมาทันได้ฮอดหน้าฝนง่ายดอกแล้วเจ้าก็ได้กินนี่นะ
ทั่ว เออของเขาสิได้กินอยู่ แต่ของเขามัน
ของเขาเจ้าปลูกก่อนเนาะ
อาอากาศเขาอากาศเขามันต่างกันกับเฮาเลยครับ
เขาเขาเขาเจ้าปลูกอิหยังก็งามของเขามันหนาว
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับผมแซ่บๆครับแซ่บๆแซ่บๆแซ่บๆครับ
แซ่บเลย
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม